เบิ่งเหลืองงามงามเดี๋ยวนี้ให้ดู สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับนิดค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำซั่วขนมจีนกุ้งสุกแล้วก็นี่ หมูกรอบด้วยค่ะทุก คนห้าคนเนี่ย ตำกุ้งสุก เป็นสตอ อือหือ อืม แซ่บ มื้อนี้ตำใส่บักกอกอ่ะ สิเป็นแข็งๆ อืม ไขมันแล้วก็มีมีเนื้อนำ ตอนบอกไงด้วยค่ะเนี่ย อืม อืม มีตำแบบสูตรแข็งๆนะคะเนี่ย แข็งนี่แข็งไม่หอนนำ อืม เลิกกินแต่หนังก่อนไง อืม อืม แซ่บค่ะ แซ่บกับทรงก็ขึ้นอยากครับทรงกับที่แบบ ตั้งใจเห็นนะคะหมูกรอบยังใส่เวลานิดนึงค่ะทุกคนค่ะ ในการเห็นหมูกรอบ ก็จะเอาสูตรตากแดดด้วยจ้ะ แดดแห้งๆเข้าตากแดดแบบแบบแดดนึงแล้วมาทอดอืมสีแบบนี้ แบบเหลืองๆงามหุ้ยๆสีนะจ๊ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ค่ะทุกคนค่ะซาลามอนแบบ กินเกลือเปิ้ลเนาะค่ะแต่ว่าหมูกรอบนี่กินไม่หมดเนาะเพราะว่าประมาณหนึ่งกิโล เอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะไปแล้วค่ะ เมนูแซ่บๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ